สวัสดีครับโค้ชครับวันนี้เป็นไงครับรูปเกมของเมืองกาญจน์วันนี้
ก็วันนี้เราเล่นกับทีมทีมอุทัยนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ดีแล้วก็เป็นทีมที่ที่ เขามีเป้าหมายชัดเจนวันนี้เรามาเป็นทีมเยือนนะครับแล้วก็ด้วยเรื่องเรื่องของระบบเรื่องของแท็กติกต่างๆวันนี้เราเราก็พยายามปรับหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของวินัยเกมรับการเล่นเป็นทีมนะครับแล้วการเรื่องของสมรรถภาพนะครับนะต่างๆก็ วันนี้น้องๆทุกคนเขาเขาตั้งใจแล้วเขาก็เขาทำได้ดีในหลายๆจังหวะตั้งแต่ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วก็ ครึ่งหลังแล้ววันนี้จะสังเกตได้ได้เห็นว่าเรื่องของการเล่นเป็นทีมนะเรื่องวินัยเกมรับและเรื่องของของจังหวะการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเนี่ยก็ก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็เรื่องของพละกำลังวันนี้ก็เป็นอีกเกมนึงที่ที่ผมก็ค่อนข้างจะพอใจนะครับนะเพราะว่าเราสามารถเล่นได้เก้าสิบนาทีนะโดยโดยที่ มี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 เป้าหมายเรื่องของเกมรับที่ดีนะครับวันนี้เราไม่เสียประตูนะครับแม้กระทั่งเราเราเล่นกับทีมอุทัยจริงแต่อุทัยก็มีผู้เล่นระดับ Thailand พรีเมียร์ลีกหรือไทย T1 หลายคนวันนี้นะครับ
ครับ
เกมรับเราก็สามารถบริหารหรือเอาอยู่นะครับนะช่วงช่วงต่อเวลาเราก็พยายามคุยกับน้องๆแล้วพยายามปรับวิธีการเล่นนะบางจังหวะนะเน้นรัดกุมแล้วก็เน้นจังหวะนะครับก็เสียดายเสียดายที่ที่จังหวะที่เราเราได้ประตูนะครับนะก็คือคือเราก็ดูดูแล้วว่ามันชัดเจนว่าลูกนั้นอ่ะไม่ไม่ไม่ล้ำหน้านะถ้าดูจากถ่ายทอดก็ชัดเจนว่า เราเสียดายเสียดายนะตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ เราเราคิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่ที่เราต้องต้องทำความเข้าใจแล้วก็นะ แต่วันนี้ก็เสียดายแทนน้องๆวันนี้ทุกคนทำดีเราเราน่าจะนะได้ประตูตรงนั้นแล้วก็ปิดแล้วผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเพราะว่าถึงเรื่องจุดโทษน่ะก็เป็นเรื่องของ จังหวะหรือหรือหรืออะไรต่างๆไปแล้วนะครับนะมันเป็นเรื่องของ การยิงหรือหรือจังหวะการป้องกันหลายๆอย่างนะครับนะก็เป็นเรื่องของ timing นะดวงผสมนะเรื่องจุดโทษมันก็ความแน่นอนก็อาจจะมีบ้างนะครับก็ต้องต้องต้องยอมรับว่าวันนี้ทุกคนเขาก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับมุ่งมั่นเราเรากำลังพัฒนาทีมนะครับนะทุกคนก็ทุ่มเทนะครับสังเกตได้ว่า ทุกเกมมีการพัฒนาขึ้นนะเราก็พยายามจะหาจุดที่ที่ลงตัวนะครับนะหลังจากนี้ไปเราคิดว่าเราเราเห็นการพัฒนาของน้องๆแล้วนะแล้วก็จะกลับไปสู้สู้ในลีกนะให้ให้ดีขึ้นแล้วก็ให้แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ฝากฝากขอบคุณกำลังใจจากจากแฟนคลับนะครับค้างคาวมหากาฬที่วันนี้ผมคิดว่าหลายคนก็ติดตามส่งกำลังใจมาเชียร์นะดูถ่ายทอดสดอยู่นะ ทุกคนน่าเห็นเรื่องของการพัฒนานะเรื่องของ ความเป็นทีมสปิริตทีมนะเพิ่มมากขึ้นนะครับนะเราพยายามพัฒนาตรงนี้เพื่อเพื่อมีโปรแกรมหนักรออยู่นะในลีกในก่อนจบเลกแรกนะอีกเจ็ดเกมนะครับก็ถือว่าเป็นเป็น เกมที่หนักแล้วก็เราพยายามเตรียมความพร้อมทุกอย่างนะครับก็ขอกำลังใจแล้วก็ขอบคุณแฟนแฟนบอลนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามเชียร์นะวันนี้ก็ต้องต้อง ขอโทษแล้วก็เสียดายนะเราเราอยากเข้ารอบวันนี้เราเราต้องการผ่านเข้ารอบนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ